เขาบอกว่าขอสายคุณ ละอองจิตคือเป็นชื่อลูกสาวเราอะค่ะดิฉันโทรจากสผอเพชรบูรณ์มีคดีเกี่ยวข้องกับคือมีคดีความอะค่ะตกใจเพราะว่ามันเป็นชื่อลูกเราที่อายุแค่4 ขวบ คือเมื่อวานประมาณ10 โมงอะค่ะปกติเวลาเราใช้ Whoscall มันจะขึ้นเบอร์มิจฉาชีพใช่ไหมคะว่าแบบ เป็นเบอร์น่าสงสัยอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อวานอะ มันไม่มีเตือนก็เลยกดรับสายแล้วทีนี้เขาบอกว่าขอสายคุณ คือเป็นชื่อลูกสาวเราอะค่ะ เราได้ยินเราก็ย้ำเขาอีกรอบว่าชื่ออะไรนะคะแล้วเขาก็บอกว่าชื่อ ดิฉันโทรจากสผอเพชรบูรณ์ มีคดีเกี่ยวข้องกับ อ่า มีคดีความอะค่ะเราก็เลย ถามเขาว่า4 ขวบนะคะ แล้วก็พูดไปแบบนี้แล้วเขาก็เหมือนแบบอึ้งอึ้งอึ้งไปแป๊บหนึ่งเขาก็กดวางไปเลย ค่ะบอกแค่ว่ามีคดีความ
ตอนนั้นพอเราบอกคดีความเสียงลักษณะของคนที่โทรมาเนี่ยเป็นประมาณไหนยังไงคะคุณแม่
เป็นผู้หญิงค่ะเป็นเสียงแบบ เสียงทุ้มๆหน่อยผู้หญิงใช่ บอกว่าเป็น เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะแต่จำไม่ได้ว่าบอกว่าเป็นยศอะไรนะคะแต่ว่าบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสผอเพชรบูรณ์ ตกใจเพราะว่ามันเป็นชื่อลูกเราที่อายุแค่4 ขวบ แล้วเบอร์ก็เป็นเบอร์ของเราซึ่งข้อมูลเนี้ยมัน เราไม่เคยไปบอกให้ใครรู้ว่าแบบลูกเราชื่ออะไรอะไรเงี้ยค่ะมีเหมือนพอ เกิดเรื่องแล้วเราก็เหมือนโพสต์เฟซบุ๊กอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนเพื่อนที่มีลูกอายุไล่ๆกันแต่ว่าเขาอยู่คนละโรงเรียนเขาบอกว่าเออก็เคยมีเหมือนกันของลูกเขาโทรหาลูกเขาแต่ว่าโทรเบอร์แม่ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแบบเพราะโรงเรียนทำประกันอุบัติเหตุให้หรือเปล่าก็เลยหลุดไปถึงตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
คือคิดว่ามันน่าจะหลุดมาจากการที่ไปทำประกันที่โรงเรียน
ใช่ค่ะ เพราะว่าก็
อืม
ถ้าก็ไม่เคยเอาไปเผยแพร่ที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะว่ามันก็จะมีโทรมาบ้างประปรายอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เคยมีใครโทรมาแล้วขอสายลูกเราอะค่ะก็เลยคิดว่าอันเนี้ยมัน advance ไปอีกขั้นแล้วทีนี้ก็ฝากเตือนผู้ปกครองที่มีลูกไปแบบเล่นมือถือได้อะไรเงี้ย คือ มิจฉาชีพพวกนี้เราไม่รู้ว่าเขาจะโทรมา คือมาในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็ทั้งข้อความทั้งโทรมาก็ฝากเตือนผู้ปกครองให้ดู ลูกๆหลานๆตอนเล่นโทรศัพท์ด้วยถ้ามีเบอร์แปลกโทรมาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ อาจจะ ไม่ต้องกดรับใช้หรือว่าแบบว่า คือให้อยู่ใกล้บุตรหลานตัวเองอะค่ะจะได้สกรีนอีกขั้นหนึ่งไว้
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ